ความหรือพูดถึงความรู้สึกของคุณแม่ที่มีต่อคุณแม่
ก็ คือเหมือนกับ แม่ก็เป็นคนที่อยู่กับเราตั้งคือเป็นผู้ให้กำเนิดแล้วก็อยู่กับเราตั้งแต่ คือเป็นครูคนแรกอะค่ะที่สอนเราตั้งแต่เด็กเลยจนถึงปัจจุบันจนถึงทุกวันนี้แม้ว่าเราจะอยู่ระดับมหาวิทยาลัยแล้วก็คือแม่ก็ยังอยู่ข้างเราตลอดค่ะ
อยากบอกอะไรคุณแม่ไหมคะ
ก็
อยู่ข้างๆหรือเปล่า
<laughs> ด้วยค่ะก็อยาก ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกอย่างเลย
ขอเชิญปรบมือให้หน่อยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จริงๆมีเวลาก็ต้องรีบบอกรักค่ะมีเวลาก็ต้องรีบไปกอดอยากหอมแก้มก็ไปหอมนะคะ